มา
20 บาท4ถุง
ต่อ ชั้นที่สองต่อเลยนะ
อ๋อ
ใส่เข้าไปนะครับ
สิได้
เดี๋ยวมันจะสวนลอก เขา
ผู้ใดเก็บมา
บ้านไหนบุญผู้เฒ่า
เจ้าก็บ่ซื้อ
หลายคนหาขายของ
ใส่เข้าไปครับรอบนี้รอบชั้นที่สองนะครับ
เฮ็ดพอกำมึกทึกอยู่
โลเท่าใด
บ่ถามเยอะ
พะแยงใจน่ะไปขายฮอดบ้านพวกใหญ่พุ่น มื้อนี้เห็นอยู่พุ่น
ขายโลเท่าไหร่ล่ะ
จ้ะ ผู้หญิงมื้อนี้ก็240
240 50ละใจขายก็ได้ มันขาย250
ใส่เข้าไปครับ7 เส้นนะครับ
ไปบุกใจ
ครบพอดี นะครับ มาวัดก่อนนะครับ เพื่อจะลอง จะทำ
เลือดเล่เลยบ่บอกใจอยู่
ข้างที่สอง เป็นตอก ก้านลานเม็ดแตก
เนาะ หาผักมากินกับลาบ
ไปตลาดพุ่นบ่ลูก
ย่านไม่อยู่
ในการครับเสียงสุดยอด
โอ๊ย ถ้ากินดอกหลายโพด
คุณ
เท่าจะกินหรือบ่ขอบคุณ
บ่แล้ว
นี่พอดีเลยลูกซื้อมา
ต้มปลาก็มีได้ลูกอยู่ในหม้อนะ
ว่ามันหยังดอกว่าห้าเกิดว่ามัน
คือบ่ตักมาสู่พ่อใหญ่กินนะ
ฮะอิ่มเหรอ
กิน
อิ่มแล้วมันก็
เขาจะซื้อรถตัว
ปลาต่อกัน
เนาะมีปลาเขาก็กินปลาตัว
เออกับเปลี่ยนสลับกันแน่ซื้อมาเติมเสริมนิดหน่อย
บ่หมายถึงว่ามันต้มไปแล้ว
เออ
อยู่หั่น
จักบาทนะหมู9 บาท
เก็บแล้ว ไอ้จอยนั่นละมัน
โดดออก
บ่ตอนแกเท
ส่งคิดโดดโอ้ส่งรวมบ่ลูก
ตอนเท ทำด้ามลงไปนะ
กินหมดโหลดไม่พูดอะไรกินหรอกเปกับแม่งเลย
ใช้น้ำหอดกับปุ่น
เอาพอมัน เอา
เจ้าสิหวดบ่ เจ้าสวยเนี่ยเอา
ใช้ยัก
คุณมาใส่เหนียว
ติวสองติว เอาพ่อไปเขาสิอัด
อันรวด
ตอนทำด้ามนะครับ
เอาส่ง
มา
มึงก็เจ้าบ่
โอ้ยกับข้าวเจ้า
ละละ
หักตามเลยนะครับ
เอาซ้อนข่อยบ่ เอ้ามากันนี่แม่ กินข้าวแล้วก็น่าจิบน้ำ
กินมันอ่ะ เป็นเสียม
ไผ
พันดึงให้แน่น
เสียมกินมันเสียมกันหรอ เป็นของหวาน
นี่ละปากที่มากกูจิบ
ลองเบิ่งหวานบ่มีหัว มันเน่า
มีอยู่บ่ยาย
หัวบักแง่ละทางครึ่งนึงมันเน่า
โอ้เนาะผมก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
มันยังจะสิเน่าขึ้นไปขึ้นไป
มันก็แซ่บอยู่เดะล่ะว่าสิตัดลำมันไปปลูกอีกอยู่ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ การลานเม็ดแตงนะครับคู่นี้ เสียงดีมากเลยนะครับฟังเสียงเบิ่งนะครับ ยอด